การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เซนติเมตรและมิลลิเมตร เป็นหน่วยวัดความยาวที่ใช้บอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวไม่มากนะคะ จากรูปในไม้บรรทัดนะคะ ความยาว 1 เซนติเมตร จะแบ่งออกเป็น 10 ช่องเท่าๆกัน ซึ่งแต่ละช่องยาว 1 มิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ความยาว 10 มิลลิเมตร เท่ากับความยาว 1 เซนติเมตร นักเรียนจะเห็นว่าหน่วยมิลลิเมตร จะเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตรนะคะ และเซนติเมตรใช้อักษรย่อคือ ซม.จุด ส่วนมิลลิเมตรใช้อักษรย่อคือ มม.จุดนะคะ ต่อไปเรามาดูการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ เป็นตัวอย่างการวัดความยาวของลวดเสียบกระดาษค่ะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ปลายข้างหนึ่งของลวดเสียบกระดาษ จะต้องวางให้ตรงกับเลข 0ในไม้บรรทัดนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนไปดูปลายอีกข้างหนึ่งของลวดเสียบกระดาษนะคะว่าตรงกับตัวเลขอะไร ซึ่งจากรูปนะคะจะเห็นว่า ปลายข้างหนึ่งของลวดเสียบกระดาษ เลยเลข 3 ไป 2 ช่องเล็กนะคะ เลข 3 ก็คือหน่วยเซนติเมตร ส่วนช่องเล็กคือหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าลวดเสียบกระดาษยาว 3 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตรค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นการวัดความยาวของดินสอนะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าปลายข้างหนึ่งของดินสอตรงกับเลข 0ในไม้บรรทัดนะคะ เราก็จะไปอ่านปลายอีกข้างหนึ่งค่ะ ซึ่งเลยเลข 11 ไป 5 ช่องเล็กนะคะ สังเกตขีดยาวๆที่อยู่กึ่งกลางระหว่างตัวเลข 2 ตัวนะคะ บอกให้เรารู้ว่าคือ 5 มิลลิเมตรค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ดินสอยาว 11 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตรนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นการวัดความยาวของถ่านไฟฉาย นักเรียนดูนะคะ ปลายข้างหนึ่งจะตรงกับเลข 0ในไม้บรรทัด ไปดูอีกข้างหนึ่งนะคะ เลยเลข 5 ไป 3 ช่องเล็กนะคะ ซึ่งก็คือ 5 เซนติเมตรกับอีก 3 มิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าถ่านไฟฉายยาว 5 เซนติเมตร 3 มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างการวัดความสูงบ้างนะคะ รูปแรกค่ะ เป็นรูปของแก้วกาแฟนะคะ นักเรียนดูเส้นประนะคะ และจะเห็นว่าข้างล่าง จะตรงกับเลข 0 ในไม้บรรทัดนะคะ ดูเส้นประข้างบนค่ะ เส้นประชี้อยู่ระหว่างเลข 10 กับเลข 11 นะคะ ก็จะได้ว่าแก้วกาแฟสูง 10 เซนติเมตร และนับไปอีก 2 ช่องเล็กนะคะ ซึ่งก็คือ 2 มิลลิเมตร ดังนั้นแก้วกาแฟสูง 10 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปของขวดสเปรย์ค่ะ เส้นประอยู่กึ่งกลางระหว่างเลข 7 กับเลข 8 นะคะ ก็จะได้เป็นขวดสเปรย์สูง 7 เซนติเมตร และนับไปอีก 5 ช่องเล็กนะคะ ซึ่งก็คือ 5 มิลลิเมตร ได้เป็นขวดสเปรย์สูง 7 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตรนะคะ รูปต่อไปค่ะ เป็นรูปของขวดน้ำยาทาเล็บนะคะ เส้นประอยู่ระหว่างเลข 5 กับเลข 6 อ่านเป็นเซนติเมตรก่อนนะคะ นั่นก็คือ 5 เซนติเมตร และนักเรียนนับไปอีก 3 ช่องเล็กนะคะ ซึ่งก็คือ 3 มิลลิเมตร ดังนั้นก็จะได้เป็นขวดน้ำยาทาเล็บสูง 5 เซนติเมตร 3 มิลลิเมตรนะคะ จากตัวอย่างการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ เราได้ข้อสรุปว่า การบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆ ที่มีความยาวไม่มาก อาจบอกเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ เช่น ความยาวของดินสอ ความยาวของหนังสือ ความสูงของแก้วน้ำ และความสูงของขวดน้ำเป็นต้นนะคะ และความยาว 10 มิลลิเมตร เท่ากับความยาว 1 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งหน่วยมิลลิเมตรจะเป็นหน่วยที่เล็กกว่าหน่วยเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกวัดความยาวโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ